ชาติหน้าสิได้เกิดเป็นคู่เจ้าตั่ว
เออ
เด็ดดอกไม้ให้เจ้า
บ่
เจ๊เห็นพวกเราไหม
เห็นสิคะ
ให้เห็นชัดๆเลยนะทำอะไร
ว่ายังไง ฉันจะว่ายังไง
คุณไหว้หลังพวกเราถ่ายรูปให้มันสวยๆก่อน ตั้งให้มันตรงๆสวยๆก่อน ตัสสะเกสีสัตโตยะทาคงคาโสตังปวัตติมาราเสนังปฏิทาตุงอาสกุลโตปรายิงสุปรามิตานุภาเวนะมาราเสนาปราชิตาทิโสติสังปลายันติยุทังเสติอเสสโต ข้าบาทด็อกเตอร์ yasothara สิริภาประภากร ขอน้อมสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคล พระธรณีพระคงคา รุกเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวา แห่งวัด โพนทอง อำเภอ
กลับเชิง
กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พระธรณี พระคงคา คุณพ่อธรณี คุณแม่ธรณีที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อันข้าพเจ้าได้ยืนอยู่บนพื้นปฐพี ได้มาสร้างบุญบารมีกับหลวงปู่มีทิตะสาโรอายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ในการถวายข้าวสาร จตุปัจจัย และเครื่องอาหารต่างๆ สำฤทธิ์ผลบุญแล้วทุกประการ ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้ให้เป็นเทวบูชาเทวกรุณา เป็นเครื่องสังเวยบำบวงบวง